ลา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 แล้วก็นั่งลง แล้วก็นั่งลง ตบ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 อ่ะตบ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 สูงตบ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 สูงแล้วหมุนหมุนหมุนแล้วหมุนหมุนหมุนยันยินยาวกับปักกระเป๋ายิงชุบ ชุบ อ่าเมบาด
เป้ายืน
อ่า แสดงว่ารู้โดยอัตโนมัติอ่าคนในนั้นยืนขึ้น อ่า ทีนี้ให้พูดตามผู้กำกับ เพื่อนเอ้ย หันหน้าไปหาเพื่อน อ่าเพื่อนเอ้ย อ่าเจ้าเก่งมาก เจ้า เป่าชนะค่อย ทั้งที่ค่อยพยายามแล้ว ทำยังไงก็ไม่ชนะเจ้า เพื่อเป็นการไถ่โทษ เจ้า เต้นให้ค่อยดู อ้าว คนแพ้นั่งลงคนแพ้นั่งลงคนแพ้นั่งลงชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้นยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเราหมีหมีแพนด้า แล้วก็นั่งลงแล้วก็นั่งลงตบตบตบ ไม่มีอะไรมากคนแพ้ยืนขึ้นครับ อ่าแพ้ยืนขึ้น ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบ ร้อนจริงๆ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 
ตบอีกครั้งต้องตบห้าคนอ่ะตบอีกครั้งต้องตบห้าคนปรบมือห้าคนห้าคนก็ยังไม่ดังปรบมืออี อีกครั้งปรบอีกครั้งต้องปรบห้าคนปรบอีกครั้งต้องปรบห้าคน อ่าผู้กำกับมาดูซิว่าห้าไหม อ่าท่านผู้กำกับนิวัฒน์มาห้าไหมห้า
โอมะละกึกเกยมะละกึกเกยมะละกึกเกยเพียงโอมะละกึกเกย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 เพียงโอมวาแปะ วางกันไว้วางทับกันไว้อ่า เห็นมือตัวเองไหมใครอยู่บนสุด เอาออกครับ อ่า มือใครอยู่ ล่างสุดคนนั้นลุกขึ้นยืนครับ อ่าที่เหลือล้อม เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดเนสกาแฟเดาได้ไหมเดาได้ไหมเนาะ เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดเนสกาแฟ ปามปามปาม โอ้ ผู้กำกับสั่งให้ทำท่าปลาโลมาทำไมทำท่าปลาพยูนเฮ้ย โอ้ โอ้ย ออมซูรูใส่ยกส่งบอมเหรอ เออ เอา เอาเดี๋ยวให้พระท่านประธานจุดครับ อ่ะช่วยกันอ่ะ
ซูลูบาซิ
อ่า โอ้ยอย่าแซวกันอย่าแซวกันโอ้ย
ซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซูลูบาซิกา คิมคิดยาสกเร
หัวหน้าซูลูหัวหน้าซูลูมาหาผู้กำกับครับหัวหน้าซูลูมาหาผู้กำกับครับใครเป็นหัวหน้าครับมา
ยูซาฟาริกา สกเร ยูซาฟาริกาซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกา
วางไว้ก่อน
คิมคิดยาสกเร
เขาลงคุกเขาลง
ยูซาฟาริกา
อ่ะโค้งงามๆสามเถื่อเออนี่แหละชนเผ่าซูลูเขาจะไหว้แบบนี้นะครับ เออ
อ่ะยืนสี่ทิศหน่อยลูกยืนสี่ทิศไป
ครับ อ่าเอา ครับเขาดีใจเขาก็เต้นไม่ได้บันอ่าครับเอาหันหน้าหาท่านประธานก่อนอ่าโค้งคณะงามๆหนึ่งครั้งเอาบุเอาบุกะเอาบุกะเอาบุกะ เอาบุกะบุกะไปไปฝุ่นหันหน้าไปตะฝุ่น ว่าแล้วครับ อ่า ครับ อ้าวเตรียมเตรียม ครับ ว่าแล้วครับหัวหน้าเผ่าซูลู อ่าก็มาจุดให้พี่น้องทางฝั่งทิศใต้ ฝั่งทิศใต้เป็นห่วงว่าเป็นเทพเจ้าแห่งยาเสพติดอยากจะทำลายยาเสพติดให้หมดจากตำบลสะอาดนาดีของเราว่าแล้วก็ไปจุดทางฝั่งทิศตะวันตกครับ
ตำบลพรสวรรค์ค่ะ
ตำบลตำบลพรสวรรค์นะครับ พอแล้วก็จุดลงไปนะครับ อยากให้พวกเราได้ ช่วยกันลดภาวะโลกร้อน ยกห่างๆด้วยลูกลดภาวะโลกร้อนครับอย่าใช้ถุงพลาสติกให้ใช้ถุงผ้าแทนเวลาไปตลาดนะครับ สุดท้ายนะครับฝั่งทิศเหนือนะครับอยากให้พี่น้องชาวตำบลพรสวรรค์รักกันมีความรักสามัคคีต่อกันนะครับ สุดท้ายเราก็จะหันหน้าเข้าสู่กองไฟ หันหน้าเข้าสู่กองไฟนะครับ สุดท้ายเราก็จะเต้นไปตามเพลงนะครับครบสามรอบเต้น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 
ซูมซูมซูม
ระวังอย่าไหม้ตูดมัน
ซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา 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 คิดกินยันสกเร ยูซาฟาริกาคิดกินยันสกเร
หยุดอับไป กา อิยากสเล
ยูซาฟาริกาอ้าว
ยุดอับไปกา
ซูมซูมซูม ซูมซูมซูมอ่ะ ซูมซูมซูมอ่ะ
พ่อพ่อพอ
ซูม
อ่ะสุดท้ายนะครับอ่านั่งลงครับคุกเข่าลงไปคุกเข่าลงไป
ยืนให้ห่างกันไปไปไป
อ่าเอาห่างกันเอาห่างกันลูกเอาห่างกันบัดนี้พร้อมแล้วข้าเดินทางมาตั้งไกลข้าขอจุดก่อนเพราะว่าข้าจะได้ไปเซามีแหงเอา ซูลูจุดไฟท่าแม่ ซูลูจุดไฟท่าแม่ ซูลูจุดไฟท่าแม่ซูลูจุดไฟท่าแม่อ่ะจุดแล้วก็ออกมาลูกจุดแล้วก็ออกมา
ซูออกมาเลยค่ะ
อ่ะพร้อมกระบองออกมาเลยครับออกมาเลย เต้นออกไปครับ ลูกเสือในเรียนทั้งหมด กองตุ้ง
ตัววันไหว นั้นมอดไม่ตลอดกาล พระบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวี ให้ลูกเสือทุกท่าน
ชีพด้วย หาสายยามพี่นาคลง ให้อยู่ ได้หรือ เราเก่งมากครับร้องได้กับผู้กำกับทุกเพลงนะครับปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ สุดยอดครับสุดยอด ทำทำกัน
ทำกัน เพื่อมาให้ท่านผู้เป็นประธานนั่นนะ
นะฮะ
หากไม่ถูกใจต้องขออภัยมัน สุดใจเมื่อมันแค่นี้
ลาลาลา ลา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 ก็ทำ
สุดฝีมือมันแค่นี้อยากทำให้ดีแต่
แค่นี้ ทำให้ดีแต่ไม่มีเวลา
ชูมือขึ้นสูงหน่อยลูก เอาสูงกว่านี้ หอบหาฝนเด้อ เดี๋ยวมึงฝ่าเลย
เฮ้เฮ้ เต้นแรงๆลูกเต้นแรงๆเลยเพราะว่า ครับ ลดมือซ้ายลดกาลดมือขวาส่ายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันเอาลันลันลาลันลาลันลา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 แล้วก็นั่งลง แล้วก็นั่งลงแล้วก็นั่งลง ปรากฏว่าเป็นหมู่จะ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 จระเข้และหมูแพนด้า เชิญครับ
หีบเนืองนอง
หอหีบเนืองนอง
หอยละเจ้าเออหอเอยหอหีบ ไป หน่อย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 ละเจ้าเอยหอเอยหอหีบ หอหีบคู่กัน หอหีบคู่กันชอกระเชือกันอ่ะ
จะเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบของเรา
หอหีบของเราน้อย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 จะเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบใช้ดี
หอหีบใช้ดีใครๆก็ใช้หอหีบนะครับ น้อยน้อยจะเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบเข้านา
หอหีบเข้านาน้อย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 จะเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบตากลม
หอหีบตากลมน้อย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 จะเอ่ยเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบเนืองนอง
ซ้ำครับ เออแสดงว่าใส่งานดูได้หอหีบเนื่องน่อง
ค่ะซ้ำอ้าว
เอาซ้ำเอา
เอายืนเรียงแถวใหม่
อายืนเรียงแถวขยับมาฟังเอ่ยหอหีบ
หอหีบตากลม หอหีบตากลม
หอหีบตากลมซ้ำ
เอาแล้ว
ซ้ำแล้วน้อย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 ชะเอิงเอ่ยหอเอ่ยหอหีบ
หอหีบหุนหันหอหีบหุน
หอหีบหุนหันน้อยหอหีบ
หอหีบตีดัง
หอหีบตีดังหีบ
หอหีบโสภาหอหีบโส
หอหีบโสภาโอ้ยแสดงว่างามเติบได้
สี่คน สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คนแน่นามงสนใจไอ้แน่ให้น้องไปบอกแน่บอกพอน้ำแน่ ไอ้มาสี่คน ไอ้เป็นคนอีสานไอ้มาหางานสี่คนไอ้แน่ให้น้องไปบอกแม่เด้อให้น้องไปบอกแม่บอกพอน้ำแน่ ไอ้มาสี่คน ที่ตั้งใจละมาหานะครับแม่ประจำบอกกันเจ็บจนจากนามากับหมูสี่คนจากนามากับหมูสี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนพิจารณาแน่ ไอ้ไอ้กินบ่ได้เห็นใจอีหลีคนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินของมันจะบ่มีคนที่สามตกงานหมดแล้วลูกหัวมันแก่เศรษฐกิจบ่ คนที่สี่ก็คือตัวไอ้เด้อคนที่สี่ก็คือตัวไอ้ลูกเราก็ไปลูกเมียก็บ่ สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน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 ไอ้มาสี่คนแม่นาผมละสนใจไอ้แน่ให้น้องไปบอกแน่บอกพอน้ำแน่ ไอ้มาสี่คน
ไปเออเอาพอ กลับเข้าที่แล้วกลับเข้าที่ครับกลับเข้าที่
ความเหงาเอ่ยมาคอยเหยียบย่ำ
ปรบมือครับปรบมือ
ให้ทรมาน
เจ้าดอกจำปี
โอ้อิ่มอะ แม่ไม่เอาของไม่หน่อยเนี่ย เดี๋ยวไปยมดู อันนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อครับครับ
ลูกขาเมีย แม่ด่าหมู
อันผมขอกราบเสียใจครับอันศพคนนี้ครับเอาไปเผารถครับ ไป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  เอาไปเผารถครับตายแล้วครับ โอ้ยกระทุก เอาไปเผารถครับ มาดิสวัสดี มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเข้ามา อ้าว อย่าใกล้กองไฟนะอย่าใกล้กองไฟนะครับอย่าใกล้กองไฟเด้อ อ่าคุณผู้กำกับครับช่วยดูแลด้วยนะครับ อ่ากองไฟนะครับกองไฟนะครับอย่าเข้าไปใกล้นะลูก ปลื้มใจจังลำเจอไปห่างแล้วมันจะเก็บตาหลอดนั่นนาอายุเอาไว้บักเกินสองสองหน้าตาท่าทางก็เท่และมีเสน่ห์เป็นของของเดิมที่เคยครอบครองเอาไปให้น้องมาได้ไงกัน ศพของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน อยากกันแล้วก็จับกินใจมองใจแล้วก็ดูความดูไม่คงให้หลงล้านนาไปได้ อย่าใกล้ไปอย่าใกล้ไปลูกเต้นไกลเต้นสาวสาวนักเรียนหมอ โอ้รอไอ้ขึ้นบ่อจอจำสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ้ยเคยมีแฟนแต่ตามมาธรรมดาละเกินแล้วนั่นน่ะคือเคย มีหอดทางพานุมาตรควบคุมก่อน เป็นแม่ห่างพ่อได้งานเลิกกันพ่อสงการมาคงมากพอเลยนี่นอนนี่เลยยึดยง อยากเด้ อยากอะไรวะ อยาก อยากแน่อยากรุ่นอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไปเท่าสังคมไปถึงในลานซะเรียกแก้วตา
ขยันเต้นเลยนะครับอีกไม่กี่ผลงานเพลงนะครับเราจะได้แสดงชุดสุดท้ายแล้ว
มีปัญหายังเลย แม่ห้างไม่ดามที่ดีละอีดีดื้อส่งปากการนี่คือสิ่งดีๆสำคัญพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 ถึงเจาะ
มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้แม่จะมองต้นคนดีจะยัง
ใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลิกเอาไว้คืนไหวนี้ใจมันต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าเหงาอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอแรดจอดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณมันไม้หายขาดอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัด